ยังจ้านี่ ได้ยังจ้า
กล้วย
กล้วยยังจ้า
กล้วยด่างจ้า
กล้วยด่างบ่ อู้ สวยจนว่าเนาะ งามคือคนเลย ด่างคือคนอยู่บ่จ้า
ด่างคือคน
<laughs> สองนิ้วแน่ สองนิ้วก่อน สองนิ้วนี่ เอาข้าใหม่ติ๊กเขียว แซ่บบ่คะ เออ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บแบบใด แซ่บเบิ่ง เออ นั่น สองนิ้ว สองนิ้ว แซ่บบ่
ว้าว
แซ่บบ่ สองนิ้ว สองนิ้วเนี่ย แซ่บบ่ เออ นั่น จุ๊บจะจุ๊บบัง จุ๊บ จุ๊บบัง